สวัสดีครับกับช่อง TINTIN เองครับ วันนี้เรามาถ่ายเบื้องหลังสนุกสนุกอีกแล้วนะ ชื่อเรื่องว่าอะไรครับชาย
ข้าวมันหม้อกู
อุ้ยหมูกรอบ
อุ้ยถูกแล้ว ขายข้าวมันหมูกรอบ
สู้ชีวิตนะครับ ถ้าแพ้ผมแล้วงั้นเราไปดูกันเลย ไป
วันนี้ร้านเจ๊แก้วขายก๋วยเตี๋ยว ไม่ใช่
ยังเนี่ยกินยัง
เอ๊
เฮ้ย เฮ้ยกินเลยหนา
เอ็งจะอินเลยนักหนา
กับฉันอะเมื่อไหร่ก็ได้
เก่งเก่งแต่กับฉันเนี่ยทำไมไม่เก่ง
มันคงจะร้องไห้แล้วบอกว่าทิ้งฉันไว้ทำไม
เรื่องมันเศร้าขนาดนั้นเลยเหรอครู
เรื่องมันเศร้าเล่าความเท็จให้คนอื่นฟัง
ทำไมเธอถึงทำอย่างนี้
ฮัลโหล ได้ข่าวว่าหุ้นตกเหรอเชิญมาสัก50ตัว
ช้อน
ช้อนมาสัก50ตัวสิ มีหุ้นช็อกโกแลตไหม สัก4ตัว เอออย่าลืมหุ้นขนมหวานด้วย ผมชอบกินนะ
รวยขนาดนี้คิดจะเปลี่ยนโทรศัพท์ไหมครับ
โทรศัพท์มันยังใช้ได้อยู่เราต้องรู้จักประหยัดครับ
ใช่คุณย่าขายเลยค่ะ
ผัดกะเพราไก่ไข่ดาว
แต่ฉันเห็นเป็นหมูกรอบอ่ะ
คุณก็เห็นนี่
โอเค
ขาดอะไรไปบางอย่างนะซาซา
เด็ก
ไม่ซื้อหุ้นแล้วเหรออ้วน
ก็โดนคุณย่าด่า
เดี๋ยวก็โดนคุณย่าด่า
คนจะรวยช่วยไม่ได้ใช่ไหม
ก็คือรวยไปแล้วอะแต่คุณย่าไม่รู้ เอาดูปากพูด
แล้วกินมันเข้าไป
ร้ายเหลือตัวเนี้ย ทำไมอร่อยอย่างนี้
แล้วตกลงหมูกรอบนี่คือลือไหมคือลือ
คือลือมากค่ะ ใช่ค่ะ อร่อยมาก
เฮ้ยพวกเองมากินข้าวไม่ชวนกันเลยเหรอ สวัสดีค่ะคุณย่า
สวัสดีค่ะค่ะค่ะคำว่าค่ะอยู่ข้างล่างอะ
สวัสดีค่ะคุณย่า
แล้วก็ลุกขึ้นเลยวันนี้นี่น่ารักค่ะ
ค่ะ
แป้งเลย
เฮ้ยรีบเดี๋ยวยังไปมาไม่มีที่นั่งฉันไปก่อนนะ
เฮ้ยได้ไงอ่ะ
เอ็งได้คะแนนจากคุณย่านะ
นี่
ได้แล้วครับ
ขอบใจมากอ้วน จะกลับไปก็ว่า
จะกลับไปก็ได้นะ
จะกลับไปก็ได้นะไม่ว่าอะไร
นั่งรอขนาดนี้แล้ว
คุณเคยจ่ายสักตอนไหม
ก็มีบ้างแต่ตอนไหนก็ไม่รู้
ลืมไปละ
เฮ้ยโลหาย
ฉัน
นั่งลงมา เริ่ม
เฮ้ยโลหาย
โอ้ยฉันนั่งลงมา
ขึ้นมา3จานรวมกันเป็น150
เริ่ม
แต่ที่รู้ๆก็
ถั่วต้มไม่กิน
ไม่ต้องมาตลก
ไม่ต้องมาตลก
แล้วก็ยืนตังให้
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปเบื้องหลัง
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย